สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับรถนะคะ จากช่อง Rose Travel คลิปนี้รถก็จะมาแชร์ประสบการณ์การเปิดใช้งานแอปพลิเคชัน K Plus นะคะ หรือว่า K Banking บนมือถือนะคะ เราต้องการติดตั้งแอปเนี้ยบนมือถือแล้วเราไม่มีบัตร ATM หรือไม่มีบัตรเดบิตวีซ่านะคะ เราจะต้องทำยังไงเนาะคลิปนี้รถจะมาแชร์เนาะ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือโทรศัพท์มือถือนะคะ บัตรประจำตัวประชาชนเนาะ แล้วก็สมุดบัญชีธนาคารกสิกรเนาะถ้าใครมีเนาะถ้าใครไม่มีก็สามารถที่จะไปเปิดได้ที่ ธนาคารนะคะ หลังจากที่เรามี 3 ตัวนี้นะคะ เราก็ไปที่ธนาคารนะคะ กรณีที่เราไม่มีบัตรเดบิตวีซ่านะคะหรือ ATM แล้วเราต้องการจะเปิดใช้งานแอปพลิเคชัน K Plus นะคะบนมือถือเนาะเราจะต้องไปที่ธนาคารเท่านั้นนะคะ ไปสาขาไหนก็ได้นะคะ ที่ใกล้บ้านที่ทุกคนนะคะสะดวกเนาะแล้วก็การเปิดใช้งาน บัญชีธนาคารแล้วก็แอป K Plus เนี่ยนะคะก็ต้องมีอายุครบ 15 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ แล้วก็การเปิดใช้งานแอปเนี่ยก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่มีบัญชีธนาคารกสิกรนะ ก็ต้องเปิดบัญชีแล้วก็ฝากเงินเข้าไปขั้นต่ำก็ 100 บาทนะคะ ก็เงินในบัญชีก็ยังเป็นเงินของเราเนาะแค่เรา ทำการเปิดบัญชีนะคะ ค่ะเมื่อเราไปที่ธนาคารนะคะ เราก็แจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ ธนาคารเนาะว่าเราต้องการเปิดใช้งานแอป K Plus บนมือถือนะคะ โดยที่เราไม่มีบัตร ATM หรือไม่มีบัตรเดบิตวีซ่าเนาะถ้าเขาอยากจะให้เราทำเราก็คือเราไม่อยากทำเราก็ปฏิเสธไปนะคะ ว่าเราจะไม่ทำ บัตรเดบิตวีซ่าหรือว่าไม่ทำบัตร ATM นะคะ เพียงแต่ว่าเราเนี่ยต้องการใช้แอปพลิเคชันในการโอนเงิน หรือว่าทำธุรกรรมอื่นๆ ซึ่งมันสะดวกมากๆนะคะ ในวันแรกนะคะของการสมัครแอปพลิเคชัน K Plus นะคะของธนาคารกสิกรเนี่ยเราก็จะสามารถเช็คได้เฉพาะยอดเงินคงเหลือในบัญชีนะคะ เราไม่สามารถที่จะโอนเงินไปนั่นนี่ได้ หรือทำธุรกรรมอื่นได้นะคะ เฉพาะในวันแรกเนาะหลังจากนั้นวันที่2นะคะ วันถัดไปเราถึงจะสามารถที่จะ ใช้งาน ธุรกรรมต่างๆนะคะ โอนเงินจ่ายบิลหรือว่าอะไรพวกนี้เนาะเราสามารถจะทำได้ในวันถัดไปนะคะ ค่ะทุกคนรถก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Rose Travel กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ